ตัวใหญ่มากนะคะมาใหม่พี่โต้งสีสวยด้วย สีแดงกำมะหยี่เลย สวยมากนะคะตัวนี้ ให้ชื่อว่าเจ้า เจ้าซับใหญ่แล้วกัน เจ้าซับใหญ่ตัวใหญ่มาก นี่ออกมาเร็ว เออนี่ค่ะสวยมากค่ะ ใหญ่ปึกลึกเลยหัวหน้าทีม นี่นะคะเจ้าซับใหญ่ เพิ่งเอามา สดๆร้อนๆตัวใหญ่มากแล้วตีเก่งมากเมื่อเช้าไปตีกับเพื่อนบ้าน ซึ่งเขาขังเอาไว้ยังตี ตีนอกกรงเลยเก่งมากเลยค่ะเจ้าซับใหญ่ แยกมาแล้ว ขังกรงไว้ก่อน กินข้าวกินข้าวซับใหญ่ ซับใหญ่กินข้าวเด้อ เออ สมชื่อนะคะซับใหญ่ มีทั้งซับมีทั้งใหญ่นะคะตัวใหญ่ตัวสวย โอ้นี่นี่สวยมากเลยค่ะ สีแดงครับมันยี ตัวใหญ่มาก ตีเก่งสุดยอดเลยค่ะตัวนี้เจ้าซับใหญ่ออกมาให้ข้าวนะคะ ให้ข้าวแล้วก็ให้น้ำ อ่ากินข้าวนะซับใหญ่นะ กินข้าวนะ อ่ากินข้าวก่อน อ่า โต้งกุ๊กกุ๊ก โต้งกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊กตัวนี้มาใหม่ตัวบักใหญ่ โอ้สีแดงสวยมาก สีแดงส้มนะคะสวยมาก ไปแล้วมานี่มานี่มานี่ โต้งมานี่ โต้งเลยมานี่เร็วกุ๊ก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  กุ๊ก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  นี่ตัวใหญ่สวยมากนะคะตัวนี้ สวยมาก นี่เพิ่ง นี่เพิ่งเอามาเมื่อวาน นี่สวยมาก อ่า